วันนี้เราอยู่ที่โรงแรมไฮแอท รีเจนซี่ กรุงเทพสนามบินสุวรรณภูมินะคะ ซึ่งโรงแรมเนี้ยเขาเป็นโรงแรมที่อยู่ติดอาคารผู้โดยสารสนามบินสุวรรณภูมิ อยู่ในบริเวณเดียวกันกับสนามบินสุวรรณภูมินี่แหละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าโรงแรมที่อยู่ใกล้สนามบินหรืออยู่ติดกับสนามบินเนี่ยเขาจะเชื่อมต่อไปกับสนามบินหรือผู้โดยสารที่มา พักค้างแรมที่นี่หรือแขกที่มาพักค้างแรมที่โรงแรมไฮแอท รีเจนซี่ กรุงเทพสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยเขาจะไปที่สนามบินยังไงนะคะ ตามคุณรตีไปดูเลยค่ะ ถ้าเข้ามาฝั่งด้านโน้นนะคะ ก็จะเป็นทางเข้าด้านหน้าของโรงแรม ถ้ามีรถรับส่งก็คือเข้าด้านโน้นได้ ถ้าเดินมาจากห้องพักของเรานะคะ ด้านหน้าเราตรงนี้เป็น reception ค่ะ แล้วก็จะเดินออกมาตรงนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะไปที่ สนามบินค่ะ พอเดินออกมามุมนี้นะคะ ก็จะเห็นมีตู้ เอ ที เอ็ม แล้วก็จะเห็นเป็น อาคารจอดรถของสนามบินนะคะ ถ้าใครจำได้เวลาเราขับรถมาที่สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วจะไปที่อาคารจอดรถ เราก็ขับมาด้านนี้ล่ะค่ะ หรือว่าเวลาขับออกไปนะคะ เราก็จะขับออกไปทางฝั่งด้านโน้นนะคะ อันเนี้ยโซนนี้แหละคืออที่อยู่ตรงข้ามกับอาคารผู้โดยสาร แล้วก็ตรงข้ามกับอาคารจอดรถของสนามบินสุวรรณภูมิ ก็เป็นโรงแรมไฮแอท รีเจนซี่ กรุงเทพสนามบินสุวรรณภูมินะคะ แล้วพอเราเดินออกมาจากภายในบริเวณล็อบบี้ หลังจากนั้นก็เดินเข้าตรงนี้ หรือว่าถ้าใครอยากเดินไปที่อาคารจอดรถสนามบินสุวรรณภูมิก็สามารถเดินไปฝั่งโน้นได้นะคะ หรือเดินออกทางด้านนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่เราจะไม่เดินไปที่อาคารจอดรถ เราจะเดินตรงไปยังอาคารผู้โดยสารเลยนะคะ นะคะ พอมาถึงตรงนี้ก็จะมีสะพานเลื่อนนะคะ บันไดเลื่อนค่ะ ว่ามาตรงนี้ก็มีลิฟต์ ใครอยากใช้ลิฟต์ก็ได้นะคะ สำหรับคนที่มีสัมภาระหรือกระเป๋าเยอะแยะ หรือว่าใครที่มีสิ่งของเล็กๆน้อยๆไม่หนักมาก ก็เดินลงบันไดเลื่อนนี้ไปนะคะ เราลงจากบันไดเลื่อนมาจากล็อบบี้ของโรงแรมนะคะ ค่ะ ถ้าป้ายตรงนี้เขาจะเขียนว่า Hyatt Regency กรุงเทพสนามบินสุวรรณภูมิ ไปล็อบบี้ ลูกศรก็ชี้ขึ้นไปด้านบน แล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อนขึ้นไปด้านบนนะคะ หรืออมีลิฟต์อยู่ตรงนี้ค่ะ ด้านหลังบันไดเลื่อนนี่ค่ะมีลิฟต์อยู่ฝั่งโน้นใครลากกระเป๋าลากสัมภาระมาเยอะๆก็ขึ้นฝั่งโน้นหรือใครที่สัมภาระไม่เยอะก็ขึ้นบันไดมาตรงนี้นะคะแล้วมีลูกศรชี้บอกทางว่า Airport Terminal แล้วก็ Airport Rail Link นะคะเราก็เดินตามลูกศรนี้ไปเรื่อยๆเข้าไปภายในอาคารผู้โดยสารสนามบินสุวรรณภูมินะคะเดี๋ยวตอนนี้จะพาไปดูนะคะว่าหลังจากที่เราเดินลงมาจากล็อบบี้ของโรงแรมไฮแอท รีเจนซี่ กรุงเทพสนามบินสุวรรณภูมิแล้วไม่ว่าจะเดินลงมาตามบันไดเลื่อนหรือลงลิฟต์มาประมาณนี้นะคะเราจะเดินเข้าไปบรรจบกับอาคารผู้โดยสารภายใน สนามบินสุวรรณภูมิได้ตรงจุดไหนนะคะเราเดินลงมาจากข้างบนนะคะตรงนี้จะเป็นบันไดแต่อีกฝั่งโน้นถ้าลงลิฟต์มาถ้าสัมภาระเยอะก็ลากลงมาตรงนี้แหละค่ะ สัมภาระทั้งหลายหลังจากนั้นก็เดินตามลูกศรชี้บอกทางว่าไปอาคารผู้โดยสารได้เลยนะคะหรือใครจะไปสถานีรถไฟ Airport Link ก็เดินตามลูกศรชี้บอกทางไปเรื่อยๆค่ะเราเดินออกมาตรงนี้นะคะ บริเวณนี้ก็จะเป็นที่ว่าง ที่โล่งเยอะนะคะ ก็ถ้าเรามองขึ้นไปข้างบน น่าจะเป็นอาคารจอดรถหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่เนี่ยที่ว่างที่โล่งเขามีเยอะเลยค่ะ แล้วก็มีอุ้ยน้องหุ่นยนต์มาทำความสะอาดด้วย เห็นไหมคะแล้วก็จะมีป้ายเขียนบอกตรงนี้ค่ะไปสถานีรถไฟฟ้าและสนามบินนะคะเราก็เดินตามลูกศรชี้บอกทางไปเรื่อยๆค่ะเราเดินมาจากทางโน้นนะคะตรงนี้ ก็จะเห็น มันคล้ายๆกับออฟฟิศแต่เราไม่แน่ใจว่าเป็นออฟฟิศหรือเปล่านะคะ ไปค่ะ แล้วก็เดินไปด้านนี้ มีเขาเขียนว่า Jetstar ค่ะ แต่ฝั่งทางด้านขวามือเรานี่ก็เป็นที่ว่างที่โล่งนะคะ ดูค่ะ เนี่ยมองย้อนขึ้นไปก็จะเห็นประมาณอย่างเงี้ยแล้วก็เงียบสงบจริงๆนะคะ เราเดินมาเรื่อยๆก็จะเห็นป้าย แล้วก็มีลูกศรชี้บอกทางว่าไปสถานีรถไฟฟ้าและสนามบินนะคะ และจุดนี้บริเวณนี้ก็มีห้องน้ำบริการด้วยค่ะ เดินมาถึงตรงนี้นะคะฝั่งด้านโน้นเราจะเห็นป้าย เวียเจ็ตแอร์ ดอท คอม แต่ไม่รู้เป็นอะไรของเขานะคะ แล้วก็จะเห็นแผนผังตรงนี้ค่ะเขาบอกแผนผังสถานีรถไฟฟ้าสุวรรณภูมิที่ชั้นจำหน่ายตั๋วนะคะ ก็บอกว่าเป็นที่ไหนอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราเดินต่อไปค่ะ เดินมาตรงนี้ ไม่รู้เขาเป็นอะไรบ้างนะคะเราไม่เห็นป้ายชัดเจนแล้วก็บริเวณนี้จะมีห้องจำหน่ายตั๋วตรงนี้นะคะเขาบอกศูนย์บริการและจำหน่ายตั๋ว การรถไฟแห่งประเทศไทยนี่ค่ะอยู่บริเวณนี้แล้วก็ทางเข้าไปที่ชานชาลา นี่ค่ะ มีลูกศรชี้บอกทางด้วยค่ะเราเดินมานะคะถึงตรงนี้เราไม่ได้เข้าไปภายในสถานีรถไฟ เพราะว่าถ้าเราเข้าไปเราต้องมีบัตรมีตั๋วรถไฟนะคะก็เจอน้องเนี่ยค่ะเดินดูดฝุ่นทำความสะอาดอยู่ตรงนี้ แล้วก็ฝั่งโน้นไม่ทราบว่าเป็นอะไร แต่เห็นมีผ้าคล้ายๆกับเป็นผ้าของโรงแรมเหมือนนะคะ แต่มองมาทางซ้ายก็จะเป็น Boxtel อุ้ยเป็นห้องนอนหรือเปล่าเนี่ย นี่ค่ะที่สนามบินนะคะ เขาบอกว่าเป็น Boxtel Quiet Zone อันเนี้ย เป็น คล้ายๆกับห้องนอนนะคะนอนพักที่สนามบินให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ มองไปโซนนั้นก็เป็นห้องนอนห้องพักของเขานี่แหละค่ะ น่าจะมีผู้โดยสารที่เดินทางแล้วก็มาเช่านอนอยู่ในโซนนี้นะคะแต่เงียบมากเลยค่ะเวลาจะเช็คอินก็มีเคาน์เตอร์เช็คอินอยู่ตรงนั้นนะคะ นะคะเดินมาก็จะเห็นเป็นตู้นอนเป็นห้องนอนประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีลูกศรชี้บอกทางไปโถงผู้โดยสารขาเข้าและขาออกนะคะแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆค่ะ พอเดินมาสักพักทางด้านซ้ายมือเรา ก็จะเห็นเหมือนเป็นตู้นอนนะคะ นะคะเราจะมาเช่านอนชั่วคราวก็ได้ค่ะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ แต่ตู้ที่เห็นด้านหลังอยู่ตรงเนี้ยคือว่าเป็นตู้นอนนะคะเป็นตู้นอนมองย้อนขึ้นไปฝั่งโน้นนะคะที่เป็นไม้ก็เป็นตู้นอนแต่ตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยก็เป็นตู้ที่มีคนยืนอยู่นะคะเข้าไปก็มีที่นอนแต่ฝั่งด้านนี้ เขาก็บริการรับฝากกระเป๋าหรือรับส่งกระเป๋าด้วยนะคะแล้วก็จะมีเคาน์เตอร์แลกเงินของบริษัทต่างๆตั้งเรียงรายอยู่นี่แล้วก็มีของธนาคารด้วยนะคะเดินมาเรื่อยๆค่ะก็มีร้าน ขายกาแฟขายเครื่องดื่มขายของขบเคี้ยวต่างๆนะคะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ ก็จะเป็นทางเข้าไปยังชานชาลารถไฟนะคะ ด้านโน้นด้านหน้าเรานี่ค่ะก็จะเป็นห้องจำหน่ายตั๋วนะคะ ว่าฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านขายขนมขายอาหารขายเครื่องดื่มชากาแฟ นี่ค่ะมองย้อนขึ้นไปก็จะมี เคาน์เตอร์ที่เขาบริการรับส่งของเคาน์เตอร์แลกเงินหรือขายซิมการ์ดอะไรประมาณนี้นะคะเดินมาเรื่อยๆค่ะก็มีลูกศรชี้บอกทางไป โถงผู้โดยสารขาเข้าและขาออกนะคะก็เดินตามลูกศรชี้บอกทางไปเรื่อยๆค่ะ หรือถ้าใครจะใช้บริการรถไฟฟ้าเข้าเมือง ก็สามารถมาซื้อบัตรซื้อตั๋วตรงตู้ขายบัตรขายตั๋วอัตโนมัติตรงนี้ได้นะคะหรือซื้อที่เคาน์เตอร์ขายตั๋วได้ค่ะหลังจากที่มีบัตรมีตั๋วแล้วก็เดินเข้าไป ภายในชานชาลานู่นค่ะอยู่ด้านในนะคะเราเดินมาเรื่อยๆนะคะตรงนี้ มีบอกเป็นประชาสัมพันธ์เลยค่ะ สุวรรณภูมิ Station สถานีสุวรรณภูมินะคะ แล้วก็ภายในบริเวณ ชั้นนี้โซนนี้ก็จะมีร้านขายของขายอาหารขายเครื่องดื่ม ตั้งเรียงรายอยู่บริเวณนี้นะคะบริการขายซิมการ์ดด้วยแล้วก็มีแลกเปลี่ยนเงินตราด้วยนะคะ และถ้าจะไป ในเมืองนะคะนั่งรถไฟไป ก็ ใช้บริการ รถไฟเข้าเมือง City Line นะคะ มีที่ซื้อตั๋วซื้อจากตู้ก็ได้หรือจะ ไปซื้อจากเคาน์เตอร์ขายตั๋วก็ได้ค่ะถ้าเราเดินออกไปด้านโน้นนะคะก็จะเป็นไปยังอาคารผู้โดยสารขาเข้าขาออกค่ะ หรือว่าเดินมาฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็จะมีลูกศรชี้บอกทางไปเรื่อยๆ อย่างเช่น ด้านหน้าเรามีลูกศรชี้บอกทาง ว่าเป็นผู้โดยสารขาออกนะคะหรือบริการแท็กซี่รถเมล์อะไรประมาณเนี้ยบอกอยู่ชั้นที่หนึ่งถ้าผู้โดยสารขาออกชั้นที่สี่ก็เดินตามลูกศรชี้บอกทางไป ส่วนตรงนี้เมื่อสักครู่เราเดินมาจากทางด้านนี้นะคะ มีลูกศรชี้บอกทางโรงแรมแอร์พอร์ตแล้วก็รถไฟฟ้าด่วนนะคะเดินมาถึงบริเวณนี้ก็จะมี ลูกศรชี้บอกนะคะมีป้ายใหญ่ๆเลยบอกว่าเที่ยวบินขาเข้าก็มาเช็คได้นะคะ อันนี้ด้านนี้ก็มีบอร์ดเหมือนกันแต่ด้านนี้เป็นเที่ยวบินขาออก นะคะ ก็สามารถเช็คเที่ยวบินเช็คเวลาต่างๆได้ทั้งหมดนะคะ ทางด้านนี้เป็นอะไรเป็นนวดเพื่อสุขภาพค่ะ แล้วก็ เดินไปเรื่อยๆก็เห็นป้ายค่ะผู้โดยสารขาออกนะคะ แล้วเขาจะมีบอกว่าชั้นต่างๆภายในสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยมีอะไรบ้าง อย่างเช่นบริเวณชั้นสี่เป็นผู้โดยสารขาออกชั้นสามเป็นร้านค้าและร้านอาหารชั้นสองเป็นผู้โดยสารขาเข้าชั้นหนึ่งขนส่งสาธารณะชั้น B รถไฟฟ้าเข้าเมืองและตอนนี้ เราอยู่ที่ชั้น B นะคะแล้วก็พาชมบรรยากาศทั่วๆไปของบริเวณชั้น B หรือชั้นใต้ดินที่อาคารสนามบินสุวรรณภูมิประเทศไทยค่ะ